ในประเทศเยอรมนีนะครับมีสถานที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกของยูเนสโกเนี่ยถึง 55 แห่ง แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อราว 50 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับมรดกโลกแห่งแรกของเยอรมนีเนี่ยเป็น ที่ไม่ค่อยรู้จักนัก สถานที่นั้นเนี่ยเรียกกันว่า มหาวิหารเมืองอาเคิน ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ระหว่างชายแดนเยอรมนีกับเบลเยียม มีบุคคลที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเรียกกันว่ากษัตริย์ชาลมาน ชาลมานนั้นเป็นบุคคลที่ได้รวบรวมแผ่นดินยุโรปกลับเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วบัญชาการการปกครองจากเมืองเล็กๆ ชื่อว่าเมืองอาเคิน อาเคินจึงเป็นเสมือนกับเมืองหลวง ของ ยุโรปในยุคใหม่ หลังจากที่อำนาจของโรมันนั้นสิ้นสลายไปในราวๆคศ 400 กว่าๆเกือบ 500
Around the World ภูมิใจเสนอชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชิลประกอบด้วยมอยเจอไรเซอร์ เซรั่ม Just Eye Cream และครีมกันแดด สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Around the World กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะพาทุกท่านไปชมสถาปัตยกรรมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเยอรมนี ในประเทศเยอรมนีนะครับมีสถานที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกของยูเนสโกเนี่ยถึง 55 แห่ง แห่งสุดท้ายเนี่ยเป็นแห่งที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดในระดับโลกเลยนะครับ ก็คือ บริเวณที่ตั้งของปราสาทนอยชวานสไตน์แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อราว 50 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับมรดกโลกแห่งแรกของเยอรมนีเนี่ยเป็น ที่ไม่ค่อยรู้จักนัก สถานที่นั้นเนี่ยเรียกกันว่า มหาวิหารเมืองอาเคิน ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ระหว่างชายแดนเยอรมนีกับเบลเยียม การที่มหาวิหารแห่งเมืองอาเคินเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งแรกของเยอรมนีเนี่ย มันจะต้องมีความสำคัญใช่ไหมครับ และต่อไปนี้คือเรื่องราวสั้นๆ ถึงความสำคัญของมหาวิหารแห่งนี้ครับ ท่านผู้ชมคงเคยจะรู้จักจินซีฮ่องเต้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นฮ่องเต้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของประเทศจีน ผลงานของจินซีฮ่องเต้นั้นในทางการเมืองก็คือ การรวมแผ่นดินจีน ที่แยกย่อยออกไปเป็นหลายต่อหลายรัฐเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐเดียวกัน แล้วก็เรียกว่าจีน วางรากฐานการปกครองแบบรวมศูนย์ ก็ทำให้แผ่นดินจีนนั้นยิ่งใหญ่ตลอด 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา มาทางยุโรป ยุโรปนั้นเนี่ยนะครับเคยยิ่งใหญ่ในช่วงที่จักรวรรดิโรมันนั้นเรืองอำนาจ แต่หลังจากที่โรมันตะวันตกสิ้นอำนาจไป แผ่นดินยุโรปเนี่ยก็แทบจะเรียกได้ว่า กระจัดกระจายออกไปไม่เกิดการรวมศูนย์กันอีกแล้ว แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลายร้อยปีผ่านไป มีบุคคลที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเรียกกันว่ากษัตริย์ชาลมาน ชาลมานนั้นเป็นบุคคลที่ได้รวบรวมแผ่นดินยุโรป กลับเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่งมีบทบาทคล้ายๆกับจินซีฮ่องเต้เลยนะครับในราวๆปี 800 กว่าๆกษัตริย์ชาลมานนั้นได้ไปรวบรวมเอาฝรั่งเศสเยอรมนี เนเธอร์แลนด์เบลเยียม และอีกครึ่งหนึ่งของอิตาลีเนี่ยเข้ามารวมไว้เป็นแผ่นดินเดียวกันแล้วบัญชาการการปกครองจากเมืองเล็กๆชื่อว่าเมืองอาเคินอาเคินจึงเป็นเสมือนกับเมืองหลวง ของ ยุโรปในยุคใหม่หลังจากที่อำนาจของโรมันนั้นสิ้นสลายไปในราวๆคศ400 กว่าๆเกือบ500เมื่อกษัตริย์ชาลมาน มีศูนย์บัญชาการหรือว่ามีเมืองหลวงอยู่ที่อาเคินคอยบัญชาการการรวมรัฐต่างๆอาเคินจึงกลายมาเป็นศูนย์กลางทางการเมืองศูนย์กลางทางศาสนาและศูนย์กลางการปกครองที่สำคัญยิ่งเมื่อมีการทำนุบำรุงศาสนาจึงได้มีการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะสมัยนั้นเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเรเนซองส์แบบคาโรลินเจียนซึ่งถือได้ว่าเป็นระบบการปกครองเป็นอารยธรรมเริ่มต้นในยุคยุโรปสมัยใหม่หลังจากการล่มสลายของโรมันตะวันตก ทำให้อาเคินเนี่ยถูกเรียกว่าเมืองที่ให้กำเนิดยุโรปเมื่อเรากล่าวถึงว่าอาเคินเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของยุโรปยุคใหม่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาพูดถึงว่าทำไมมหาวิหารของอาเคินเนี่ย ถึงได้เป็นมรดกโลกแห่งแรกของเยอรมนี ในคศ 1978 นะฮะเมื่อยูเนสโกเปิดรายชื่อมรดกโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เยอรมนีเนี่ยส่งชื่อสถานที่เพียงหนึ่งเดียวเข้าสู่รายชื่อเบื้องต้น ก็คือเลือกมหาวิหารอาเคินนี่แหละเพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรมคาโรลินเจียนที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกเป็นอาคารจากยุคชาลมานตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 8 ศตวรรษที่ 9 ที่ยังคงสภาพเดิมที่สุดโดมโมเสกผังแปดเหลี่ยมเสาหินอ่อนล้วนเป็นของดั้งเดิมเมื่อ 1,200 กว่าปีที่แล้ว และเป็นหลักฐานตัวจริงของศิลปะโรมันไบเซนไทน์และก็คาโรลินเจียนรวมกัน มหาวิหารอาเคินเป็นหัวใจของจักรวรรดิคาโรลินเจียน ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของยุโรป ชาลมานนั้นปกครองทั้งยุโรปตะวันตกมาจากเมืองอาเคินและก็เป็นสถานที่ราชาภิเษกยาวนานที่สุดของยุโรปเหนือ ตั้งแต่คศ 936 จนถึง 1931 มีกษัตริย์เยอรมันเนี่ยถึง 30 พระองค์ ถูกสวมมงกุฎบนบัลลังก์ของชาลมานที่เมืองอาเคิน อาเคินเปรียบได้กับรามของฝรั่งเศสและเวสต์มินสเตอร์ของอังกฤษ มีความต่อเนื่องทางการเมืองและศาสนาเนี่ย ถึง 600 ปี และที่สำคัญ สิ่งที่พวกเราเห็นอยู่ในปัจจุบันนั้น มหาวิหารอาเคินและข้าวของต่างๆ ศิลปะต่างๆ ที่อยู่ภายในนั้นเนี่ย เป็นของดั้งเดิมทั้งสิ้น รอดพ้นสงครามมาหลายยุคหลายสมัย แม้กระทั่งในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งบรรดาสิ่งก่อสร้างทางศาสนาเนี่ยถูกทำลายมากมาย แต่ว่าอาเคินรอดมาได้ และนอกจากนั้น สิ่งที่อลังการงานสร้างอย่างหนึ่งก็คือหีบพระศพทองคำยุคกลางที่สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งใช้บรรจุพระศพของกษัตริย์ชาเลอมาน ก็อยู่ที่นี่ ทั้งหมดนั้น อยู่ในอาคารอาคารเดียว ที่มหาวิหารของอาเคิน เพราะฉะนั้นนี่เองคือสิ่งที่ เยอรมันนั้นภูมิใจนำเสนอว่า มหาวิหารของอาเคินเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็น มรดกโลกแห่งแรกของประเทศเยอรมนี นี่แหละครับก็คือเรื่องราวสั้นๆนะฮะของมหาวิหารแห่งเมืองอาเคิน ซึ่งถือได้ว่าเป็นมรดกโลกที่น่าสนใจ แต่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักในประเทศไทยมากนัก ถ้าหากทุกท่านมีโอกาสเดินทางไปที่เยอรมนีนะฮะ ท่านอาจจะเดินทางข้ามพรมแดนระหว่างบรัสเซลส์กับ แฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าดุสเซลดอร์ฟเนี่ยนะฮะอยู่ระหว่างชายแดนเบลเยียมกับชายแดนเยอรมันเนี่ย ท่านสามารถแวะที่เมืองอาเคินแล้วก็เข้าไปชมมหาวิหารแห่งเมืองอาเคิน ซึ่งจะได้พบกับสถาปัตยกรรมศักดิ์สิทธิ์ทางการเมืองของที่นั่นตั้งตระหง่านอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ครับ
โปรตีนเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และยังมีประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย โปรตีนแผ่นกรอบเวอรี่กู๊ดขนมพิเศษที่ทั้งอร่อยดีและมีประโยชน์ 1 ถุงมีโปรตีนสูงถึง 30 กรัม เป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง โปรตีนสูงแต่คาร์โบไฮเดรตต่ำ มีให้เลือกอร่อย 2 รสชาติ รสคลาสสิก และรสวาซาบิ อร่อยจนคุณลืมขนมขบเคี้ยวทุกอย่างในโลกไปเลย เวอรี่กู๊ด1ถุงบรรจุมากถึง 80 กรัม ราคาถุงละ 95 บาท พิเศษสั่งซื้อวันนี้ 10 ถุงในราคาเพียง 800 บาท หรือสั่งไปเลย 20 ถุงเพียง 1,400 บาทเท่านั้น เราบริการจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร ด้วยชื่อของ Around the World คุณมั่นใจได้ว่าเรานำเสนอแต่ของดีมีคุณภาพเท่านั้น สั่งซื้อได้แล้วที่ 021146777 หรือ Line @TopShopping